Regulator ก๊าซหุงต้มนะครับ แอล พี จี เดี๋ยวไปดูข้างในกัน อ่าวันนี้มาชำแหละ Regulator หรือว่าตัวควบคุมแรงดันของก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี อ่ะ อ่า นี้มีอยู่สองตัว ในตัวปรับแรงดันคือแรงดันสูงแล้วก็แรงดันต่ำ แรงดันสูงก็คือ อ่าสามารถใช้ในอุตสาหกรรม คือมีแรงดันมากกว่า ห้าร้อย มิลลิเมตรน้ำอ่า ตัวนี้เป็นแรงดันต่ำที่ แรงดันต่ำกว่าห้าร้อยมิลลิเมตรน้ำ อ่าก็คือที่ใช้ตามบ้านเรือนเราล่ะ อัตราการไหลตัวนี้ ไม่เกินฮะเขาระบุไว้ไม่เกินสี่กิโลเมตรเอ้ยโทษโทษสี่กิโลกรัม ต่อชั่วโมง มีอะไรบ้างอ่า อัตรามันตัวนี้อ่าก็ระบุว่า แอล พี จี อ่าระบุก๊าซหุงต้ม Regulator คือตัวปรับแรงดันไทป์ก็ชนิดอ่า อันนี้เป็น รุ่นเป็นยี่ห้อมัน โมเดลคนเรียกว่าเสียครับส่วนพวกนี้อ่ามาดูด้านใต้ อ่ามีลูกศรอยู่ หมายความว่าไงคือทิศทางการไหลของมันนะครับ คือเข้าฝั่ง อ่าท้ายลูกศรออกที่หัวลูกศร อ่ามาดูชิ้นส่วนทีละตัวมัน ก็ ที่ที่ทางออก ท่อทางออก อ่าจะทำเป็น หางปลาไหล อ่าหางปลาไหลเสียบ ท่อเข้ามาใช้เข็มขัดรัด อ่า ตัวนี้ท่อท่อทางเข้า ท่อทางเข้าก็จะมีข้อต่อขัน ตัวนี้ใช้มือขันเป็นเกลียวเกลียวซ้ายนะฮะ เกลียวซ้ายมาถึงขันเข้าอ่ะ จะ หมุนทวนเข็ม ซ้ายขันเข้าเกลียวเกลียวจะไปอ่ะ ถ้าใครสังเกตก็ได้แต่ตัวมันจะ พลิกมาด้านล่างจะเห็นอยู่ จะระบุอยู่ ขันเข้าฝั่งนี้คอส อ่าเปิดโอเพนขันออกนี้ซึ่งมันตรงกันข้ามกับเกลียวทั่วไปครับเกลียวทั่วไปก็จะเป็นด้านขวา อ่าท่อด้านออกก็จะมีอะไรต่อมีซีล มีท่อนะ สวมอยู่ด้านในเนี่ย ตรงนี้ก็จะไปสวมกับวาล์วของถังแก๊ส อันต่อ ตัวต่อมา ก็คือฝาปิดตัวปรับแรงดัน เดี๋ยวถอดไปด้วยเลยกันแล้วกัน ตัวปรับแรงดันนี้ส่วนมากเราจะไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับขอปรับ ฝาครอบครับตัวปรับอยู่ด้านใน คลายออกเป็นเกลียวธรรมดาพลาสติกครับ ก็จะมีรูอยู่รูตัวนี้มี อยู่อยู่สองอย่างคือหนึ่งก็คือไอ เวลาแผ่นไดอะแฟรมข้างในอ่ะ ขึ้นลงอ่ะก็คือ ระบายแรงดันหรือว่าแรงกดของอากาศให้ผ่านออกด้านนี้ตัวหนึ่งก็คือเวลาดูดลงอ่ะก็ช่วยอากาศลงด้านนี้ ตัวหนึ่งคือ ถ้าแก๊สรั่วจากแผ่นไดอะแฟรมอ่ะ ก็จะให้แก๊สออกทางนี้อ่าทำให้เรามี เราได้จะได้กินอ่า อ่า ตัวนี้จะมีเกลียว ตัวนี้คือตัว ตัวปรับแรงดันก็คือมันจะกดให้สปริง หดหรือว่ายืดซึ่งจะมีผลต่อการ ปรับแรงดันหรือว่าแรงดันที่จะออกมา ขาย อายุงานก็ประมาณสักบอกห้าปีให้เปลี่ยนส่วนมากก็จะเกินกว่านั้นนะแต่ว่าถ้าสภาพเละก็ต้องเปลี่ยนก่อนอันนี้มีเกลียวกันนะคลายออกมา มีรู ทำจากพลาสติกก่อนไม่รู้ อ่า คือระบายจากด้านในส่งผ่านมาหาตัวนี้ ต่อด้วยสปริง ด้วยสปริง ด้านในคือชุดแผ่นไดแฟรมครับ เดี๋ยวพลิกแกะด้านด้านหลังเลย แกะแยกเสื้อด้านบนด้านล่างออก นี่ประกาศโควิดด้วย จริงนั่นนะนี่คือผมคลายออกครับ อ่าเมื่อกี้ผมลืมบอกนิดหนึ่งนะที่ท่อทางทางเข้าเนี่ยอ่าให้พี่ดูก่อนนะ อ่าเห็นป่ะฮะมันจะมีตะแกรง ครับนะฮะอ่าตะแกรงอยู่อยู่ด้านในนะ อ่าถ้าไม่ใช่เดี๋ยวดูตอนผ่าแล้วกันอ่าก็กรองพวก สนิมพวกอะไรที่ว่าติดมากับกับถัง อ่ะเราถอดตอดเอ่อสอดกูยึดออกมาละ อ่ะเปิด ดึงฝาครอบด้านบนอ่าฝาเสื้อครอบด้านบนออกอ่านี่ อ่า นี่คือชุดแผ่นไดแฟรมก็จะมีเหล็กมีแผ่นไดแฟรม อ่า มีตัว อ่าตัวล็อกซึ่งเป็นชุดเดียวกับแผ่น อ่าข้างล่างมันจะเป็นเดยสวมกับกระเดื่อง กระเดื่องกับวาล์วอยู่ เราก็จะดัน ตอนมาด้านหน้าฮะ ดึงออก อ่า คือ ตัวเนี้ยก็สวมเข้ากับกระเดื่องตรงนี้ อ่า ตัวนี้กระเดื่องอ่านี่สลักล็อกมีน็อตยึดสลัก เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย อ่า มาสกรู อ่า กระ อ่ากระเดื่อง นี่กระเดื่อง สลักอ่านี่ตัววาล์วตัวนี้ เนี่ยจะไปสัมผัสกับ อ่าบาวาล์วที่ที่ตัวเสื้อ ตัวนี้ก็แค่เป็นเดยล็อก ชุดเดียวกัน เนี่ย ดู อ่ารูหรือว่าบาวาล์ว ที่แก๊สจะเข้ามาในห้องเนี่ย โอเคเราละนี่คือชิ้นส่วนของ Regulator หรือว่าตัวปรับแรงดัน ใน แก๊สหุงต้ม โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพาดู ชิ้นส่วนด้านในแล้วก็ดู ไม่ใช่ไอ้ผ่าแล้วก็ประกอบดูว่ามันจะทำงานเคลื่อนที่ยังไงเพราะว่าตอนนี้เรามองมองค่อนข้างยากนะ เพราะเราไม่ไม่เห็นตอนมัน มันทำงาน